จ้าปู่
เออน้องไอ้ขอกราบคารวะขอจากคงข้างบุญเออคอยขึ้นไปได้อีพอหนูคือเรียกว่าปืนดอกหนูขาเอาแต่หนวดนั่นว่าท่านเอาแต่หนวดวิวบ่
จ้า
อ้าวงวดนี้พ่อให้อื่นนางไอ้เลยยอดวิวอยู่ที่ ร้าน ร้านเจ็ด
ล้านเจ็ดจ้าปู่
ร้านเจ็ด โอ้ร้านเจ็ดวิวว่ามันธรรมดาคือร้านเจ็ดเนาะ
สาธุจ้า
นั่นเรียบเรียบร้อยว่า
ครับ
ของลูกจ้ะ
เรียบร้อยว่า
เรียบร้อยครับ
เจ็ดคือ
อันนี้ของอีนางนาคน้อยขอกราบคารวะขอสาธุข้างบุญขอบุญบารมีองค์ปู่ชีวขาวพร้อมกับองค์ปู่ตา พร้อมกับแม่คู่ช่วยดลบันดาลให้ลูกหลานเพิ่มมือโขกมือราบมือโขกมือมันเออจอยเข้าไปชกมวยนั่นแหละพ่ออืม เออมาอาศัยพอคือเก่านั่นแหละว่าฉันจะถือมัดเขาว่าฉันอืม
ครับ
เออเอาปักจอยเนาะ เออเอาไปฝากบอกจอยเลยเด้อ เออพ่ออีนั่งอย่างไรจะจื้อของเขาลืม
อืม ครับปู่
รอเอาจื้อมาบอกจอยจ้ะ เออ บอกจอยว่า ปูฝากไปให้อืมว่าต้องไปชกมวยเออชกมันแพ้ แต่ขั้นชื่อ หวยรัฐบาล
เจ็ด
ไปเลย เชื่อพอเรื่องไม่ผิดหวัง บอกจอยเลยว่า เปล่ามา ได้เรียนเกิดคลิปเก็ต
จ้ะ
เออแค่นั้นนะบอกจอยเออบอกจอยเด้อ เรื่อง
ครับ
ใครรู้ดอกเขาก็เอาแล้วผู้ภาคก็ได้
ครับปู่
เออเพราะว่าโมฆะเดี๋ยวยืม
ครับ
จอยบทกมวยเนี่ยเพราะว่าคนคนถือโชคกับจอยเนี่ย มันป่วย อืมมันแข็งง่วงก่อนจอยค่ะ เออเอาอย่างนี้เออถามว่ายืมกับมือโชคมือราบมือโชคมือหมันไหมยืม
ครับ
คือเรียกว่าถือก็ยืม
ยังบ่ถืกบ่ปู่
พ่อยืม
ครับเฮ็ดได้บ่นี่ปู่
ยืมก็คือหน่อยคือยืม
ซื้อหน่อยอยู่ติปู่
มันถือได้ขึ้นหรือบ่
อืม ซื้อแล้วแต่ซื้อหน่อยแม่นบ่ปู่
มันได้หน่อยโพดมันไม่ได้ขึ้นหรอกอืม เอาพอจึงให้ไป
ครับ
ขั้นบ่จึงยืมบ่ได้เลย
ครับปู่
ยืมให้จักสิบหกบาทไปยืม
ครับ
สิบหกยืม
ครับ
เออ
ครับ
เอาขั้นบ่จึงมันบ่ได้หรอกอืม
สาธุ ครับ
มันหัวชักมันก็คือ
หมดแล้วจ้ะ
หัวได้บ่ มาทางนี้ว่ะ เอออันนี้ ผ่านมาทางเข้ามาเขียเอกนางวันนาร่วมสร้างมหาเจดีย์เนาะพร้อมครับติ๊บครับตับเจ้าพิจารณาอามือโคกมือราบมือโคกมือใหม่นะลูกนะอยู่ดึกมือแห้งคือนางวันนาเอ๋ยฟังพ่อให้ดี อืม ให้ยืมชิบหกบาท ท่านพ่อบ่ให้ชื่อมันจะมืออืมลืม
ครับปู่
เนี้ยว่าเดี๋ยวจะหกศูนย์ไหนอืม เอออันนี้กับพังมาข้างบักเขือเออเหมือนเดิมเออร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงนามเดี๋ยวพ่อพึ่งพิจารณารวดบาทเดียวได้เลยเอามือโขกมือดับมือโขกมือหมานแล้วลูกเด้อดูดิมือแห้งอืมอ่ะ อันนี้ นายเอกชัยพวงหงงานนางวิไลวันกองก่อยขอสะสมสร้างบุญพร้อมกับสร้างบุญน้ำมาคู่เออถามว่าบักเขือเออมันจะถือได้บ่ ไปยังมันจะบ่ถือมันบ่คือ ไปยังมันคือบ่คือ มันบ่หูจักตัวมันคือออก เออ แต่ว่าข้าปูตาบอกกูชื่อมันว่า
<laughs>
อียังกอกอย
จ้าปู่
คำว่านางกอกอยถูกแล้วอืมแต่บอกแค่อื่นบ่ทันคือ มันเป็นยังจังบ่คือ บอกแค่เออทำไมถึงยังไม่ถูกหวยปึ้ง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 มันยังไม่คือ ถ้าจะถูกอืมบอกแค่เออจะถือว่า
ครับปู่
ถ้าจะถูกหวยรวยเบอร์ ต้องซื้อตัวไหนรู้จักไหม
อะไรครับปู่
ชิปเก่า คือว่าได้พอไม่เกิน อย่าฝึก
ไปหัวลง
ห้ามฝึกฝึกคืออึ กูว่าแล้ว ก็จะบอกเลย กูว่าแล้ว แต่อีนั่นก็ก่อนได้แล้ว
จ้าปู่
อืมผ่าน แค่นี้แหละ เอาอีกแล้วว่าฉันยืม
ครับ
กูเฮือนคือว่าได้เหรอฉันยืมว่าอืม เฮือนอุอังเอาเอาอังมาโน่นนั่น เออข้าคือใครว่าจ่าคือกันยาโน่นนี่อืม เก็บไปพี่ละเข้าหนึ่ง ทีนี้ไปบวชเป็นแม่ชี กระย่านพึ่งเบาว่าอืม ขั้นปูตาบ่หายตายเทมันแน่นอน ว่าเรื่อง
ครับ
อืมมาออดค้อนเจ้าของเด้อโอคือเพศแตกแรงเด้อมือ อืม อืม ขั้นว่าเด็กวันนี้บ่ได้ ตายทิมอย่าเขียดบักเอ๋อืมโอ้คือลงบกคองผมว่าเรื่องเนาะ
ได้ขึ้นแน่นอน
เขาว่าตายทิมเลยเนาะตาย ตายทิมอย่าเขียดบักเอ๋ อืม อืมมันเปิดแค่อย่างเงี้ยเนาะเอ๋เนาะ
ครับ
อืม เออช่องเอ๋หรืออืมโอ้เปลี่ยนคือใหม่หรือ
ครับ
เออเอาอย่างนี้เขียนบักเอ๋อืม
ครับ
เขียนบอกเอ๋ถามว่าอืมจะมือโชคไว้พ่องวนมือ ก็บอกเอ๋ได้หรือ
สาธุครับ สาธุปู่
อืมได้แล้วลูกได้แล้วเนาะ
ครับ
อืม อืม คือบอกเอ๋ก็ได้แล้วนะ
ครับ
อืม ถามว่าอีนั่งปัทมากะอืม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 เอาพอได้เนาะ
ครับ
เยี่ยม
ครับ
ได้แล้วพ่อบอกนี่คือเยี่ยม อืมแตงโม
จ้าปู่
ยังไม่คือค่ะอืม
ไหว้
เอาบ่ได้คือก็คือว่าจังไหน มาไหวมาไหวลูก ไหว เออใช้บ้านอีนั่นแตงโม แตงโมยังไม่ได้ไหว โอ้ยคือเป็นทางชั้นหนออืมมันเป็นทางชั้นมาจะโดนหรือยัง อันนี้ของผู้ใดน่ะ เออนางแสงอรุณการหากิจขอกราบคารวะขอลูกอยากทำต้นผ้าป่ามาถวายพ่อเหมือนเดิม เอออีนางแสงอรุณการหากิจเอาจังคือเด้อ ขั้นจากมากงวดถึงมากนี่พ่อจะจัดงานไงลูกเออจะได้เอาหมอรำมาฉลองรู้ได้ว่ากันไว้แล้วครับปูดื้ออืม ให้อื้อนางแสงอรุณเนาะ เออมัดจำคาหมอรำเขาไว้คะอืม แต่ว่าหำว่าคือเป็นเจ้าภาพเลยละเรื่อง
ครับ
หำต้นหำมาเรื่อง
ทำต้นทำที่ปู
เหมือน เพราะว่าหำน้ำพอง จะเอาหำเฉลิมพลมาว่าท่าน เขาเลยเอ่ยว่าหำต้นหำ แล้วไปเขาจะมือแล้วไปตีเลยอยู่เรื่องบัตร
เออหำชนหำ
อันนี้เขาชื่อว่าหำเหมือ
ทำต้นทำถือว่าจุนจุนอยู่
หำบุญมาก กับหำเฉลิมพล
ครับ
เขาเลยเอ่ยว่าหำชนหำ
ครับ
หำใหญ่เจอหำน้อย
หำ
ชนกัน
หำปะทะหำ
อืมหำปะทะหำโอ้เรื่อง
ครับ
คือพ่อคักเน่เรื่อง
ข้างแน่แหละครับปู
หำชนหำหวนว่ามันธรรมดาเรื่อง
ครับ
โอ้นั่นแสงอรุณ เออเป็นเจ้าภาพบ่ ชนกับหำเลยอืมเนาะ ถ้าจะเป็นเจ้าภาพพ่อให้เลยสิบเจ็ดสิบเจ็ด นะคือนางแสงอรุณ ตามมือเด้อหาดูดูมือเถอะ หำคนหำ
เฮ็ดดีแท้
เปิด หำ หน่อย หำไง เขาอยากจะเป็นเจ้าภาพ
ครับปู ย้อนบารมีปูล่ะครับ
อย่าว่าเด้อหำบ่งมากหัวอักอักอยู่ หำคนหำว่าใช่ที่พ่อกับหาเนี่ยว่ามาว่า เอ้าเขาชื่อว่าหำเหมือนเรื่อง
ครับ
ก็คือพ่อว่าจังไหนเนาะ
ครับ
เพราะว่าหำพอน่ะ เออคือเป็น อีหยังอีกอีหยังอีบาง
ผู้ใดหำปู
ก็หำบุญมาก
โอ้
เออหำบุญมากมันนี่ขายกันเลย
ครับปู
อันนี้เขาเอิ้นว่าหำพอ
ครับ
เป็นลูกหลานพอเพราะเขาเอิ้นว่า บักหำพอ
ครับปู
อืมก็คือว่าจังได
ครับ
หำเฉลิมพลมันบ่มันหำพอเด้อ
ครับ
มันหำเขาเด้อ
ครับ
หำพอกับหำเขาเด้อ อืมแต่ว่าขั้นหำเฉลิมพลมากก็จะเป็นหำของพ่ออีกผู้หนึ่ง
ครับ
ของหำเลยยืมว่า
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวของหำเลยบักเขือเออ ว่ามันหำเดี่ยวนะ มือของหำเลย ถ้าบ่งัวถึงมามือของหำเลย บางหำมันมือหำเดี่ยวว่าหำบุญมากเนาะ
ค่ะปู่
เออหำเฉลิมพลบ่ทันมาก แต่ขั้นหำเฉลิมพลมาก หำสองหำปะทะกัน บ่เคยเอ่ยงง เรื่อง
ครับ
ใครของมัน
ไข่สองหน่วย
อืม
ไม่ยังเรื่อง
ไม่ยังดีติปู
ถึงว่าเดี๋ยวมันอื่นกูบอก เปรียบเทียบไว้กับปืน
ไข่สองหน่วย
คือของมวยจังได้เกิดอื่น ถ้าถึงว่าเดี๋ยวพ่อกระเทือน เนาะ เพราะฉะนั้น
คือก็ได้กินคือก็ได้กินจากคนปู
ก็นั่นแล้วล่ะ ก็ไปอื้อนั่งเห็นต้มให้เขาแม่ รู้สึกขึ้นเยอะ
ก็ได้กินจ้าคนแม่คู่ก็ได้กินอยู่ดีปู
อื้อนั่งเสียงน่ะบอกมันต้มทำไมใครก็ได้ อีหยังวะ วันนี้ วันโค้งอันตราย
หืมปูอันตรายติปู
พวกอันตราย
ถามว่าลูกหลานพ่อจะรอดไม่รอดอยู่ที่เบรกรถ
หืม
ไปเช็คเบรกแล้วบอกคือ
มื้อนี้
มันทำลูกหลานถึงเนี่ย
มื้อนี้โค้งอันตรายติปู
โค้งอันตรายอยู่ รถจึม ไปเช็คมึงไป
เสกมื้อละ
เบรกรถน่ะ
เสกละปู
เออแต่ว่าเบรกยืม มันดื้อนะ
เบรกดีอยู่บ่ปู
เหมือนแต่ว่าบอกเชื่อเออบอกเป็นท่า เบรกระวัง
แสดง
แสดงว่ามันยำยำยำน่ะ
แสดงว่าขี้
มันต้องยำหลายเครือแล้วบอกเชื่อเออ
แสดงว่าขี้ ปูแสดงว่าขี้คันน้องยิ้มนี่ปลอดภัยต่อปูแม่นบ่
ปลอดภัยเรื่องน่ะมันหูจักเชื่อรถบอกเชื่อเออมันบ่เชื่อ มันต้องยำยำยำ มันบ่รู้เรื่อง คันถ้าบ่เว้ารำไรมันบ่รู้เรื่องหยังเลย อืม มันยำเรายำอีกยำเรายำอีก
อย่างอย่างซอย
เชื่อบักเอ๋บ่
ครับ
รถเชื่อบักเอ๋นี่ เออเบรกอยู่คือกัน
ครับ
ปลอดภัยอืม นี่ละอืม พอเคยบนรถอืม ถามว่ารถปูตาเนี่ยแหละ ปิ้ง มาเดี๋ยวพอมาฐานอยู่
มาตรฐานบ่ปู่
โอ้ยผู้ใดสิแค่ก็แค่เราทั้งโค้งเดี๋ยวจะเด้อ ปูตาเชื่ออืมเราจะไปคือไปก่อนเนาะ เออนั่นแหละต้องพิจารณาเรื่อง มันคือกันกับพิจารณา ชวนเบิกอืม บักมาอย่างพ่อน่ะ มันอยากรวงมาเรื่อง
ครับ
รวงเรื่อง
ล่วงติปู่
มันรวงพอสิจอดก็คือ
หัวซักหัวขวมเลยติ
มันรวงกันยังวะอืมบ่เป็นค่าปันนะอืมก็ว่าคือเอาบักมาเรียงแล้วมันต้องเบิกดี มันดูทางมั่งเริ่ม มันดูทางมั่งเริ่ม
ลง
ช่างมั่งอะช่างมั่งช่างมั่งช่างมั่งก็ช่างมั่งช่างมั่งเริ่ม
ครับ
อีหลีเริ่มบ่พอว่าได้เว้าถึงนะ
อีหลี อีหลีติปู่
เออ มันดูช่างมั่ง แล้วก็คือได้อืมหามบาดนี่ เริ่มฟังดีๆแล้วเริ่ม
ครับ ครับ
หำจะเป็นเจ้าภาพหำอืม
หำสิเป็นเจ้าภาพ
มันจุดดาวหำ
เพราะว่าจะได้เอาหำมารำ
สองหำ
ว่าฉันโอ้
สองหำ
หำ
มวนคักเรื่อง
หำสองหำมาปะทะกันแม่นบ่ปู่ได้เป็นเจ้าภาพเลย
ใช่ผู้หนึ่งเป็นหำหนึ่งเป็นเจ้าภาพหำหนึ่งเป็นผู้รอง
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นอืม นี่แหละเขาเรียกว่าหำประทะหำอืมเนาะ
ครับ
ของหำหนึ่ง
สองหำสองหำ
เจอกัน เจอกันแค่แน่นอนเพราะว่าหำได้รับปากก็พอแล้วนะ พอ ขั้นลูกได้ งวดนี่แหละขั้นลูกมือโขกมือดับมือโขกมือมันลูกจะเอาหมอลำ เออเอาหำคารุพงมารำให้ปูลือฟังว่าค่ะหำรับปากว่าก็คืออะไรอืม
ครับปู่
พ่อก็เลยจัดเลยจัดเลยครับพ่อว่า เออ พ่อก็เลยว่าหำเพิ่งประมาณจับเขาว่าเนื้อ
หำเฉลิมพลสิได้ร้องเพลงเบิ้นบ่ปู่
เอาคันเขาขอดูกับเบิ้ลลืม คันบอกขอดูกับรวมเชื่อเดียวทุก อืม แต่ หำพ่อก็เลยบอกว่ามัดจำเขาไว้ก่อนบอกโทษจะหมู่บ้านนี่เลย
ครับ
มัดจำจะหมู่บ้านนี่แล้วมันถือว่าท่านพอว่า มัดจำเขาไว้โรดจังไรก็ได้คือเขา จังไรก็ได้เอาหำมารวมคือเขา มัดจำเท่าไหร่รู้จักไหม
มาจากมาเลยครับปู่
สิบเจ็ดบาท บ่เชื่อถามหามึงเด้อว่าพ่อจะบอกบ่
ครับ
อืม เพราะว่ามันจำไปเลยจมูกว่านี่คือคือมันคือบ่ทัน อืมเข้าใจโอเคตามปก
ครับปู่
อืม กูละคนกูจะเบาหลายมันหลายกู เพราะบ่ได้เบาหลายกูเลย
ครับ
พ่อเขาบอกเท่านี้นึงไหม
ครับ
พ่อเขาบอกความเป็นมามันบอก
ครับปู่
หามหามพ่อน่ะมารับปากอืมเนาะว่าเจ้าหามเขาน่ะมา
ครับ
อืมพ่อก็เรียกว่าไปมัดจำไว้คือเกิดบาทถ้าเท่านี้ตัวคือไปคือยังมากมายอืมเข้าใจตามปลูกเนาะ
ยังหำสอง
อืมเอาไปเรื่องมือทุกใช้อีกลูก
เอาละครับ
เออขั้นว่าเอาพ่อถือว่าหัวเทียงนะ
ครับ
เที่ยงครึ่งพอนะ
เที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่งยังอยู่
เที่ยงคืน
อืมเที่ยงครึ่ง
โอ้
ขั้นว่าเอานะอืมขั้นเอาเขาเท่านี้เนาะ
ครับ ครับปู่
ถามว่าลูกร้านพ่อจะมือโคกไหมมือมือโคกอยู่เด้อเออถามว่าหลายคนบอกพอหลายลูกร้านเราเนี่ย
สาธุสาธุปู่
สาธุปู่สาธุ
เออ อันอีพ่อเว่านะมันถือไปถูกต้องแล้วเพื่อนแต่ว่าแบบลูกร้านเนาะเราจะถูกไขมันอันนี้เราจะบุญบารมีไม่ใช่การมอมเมาเนาะเพราะว่ามันบ่ได้มอมเมาหรอกคือไม่ได้กินเหล้าเพิ่ม
ครับปู่
ข้างกินเหล้าเนี่ยเมาแค่แน่นอนอันนี้ไม่มีไผมอมเมาเลย
ครับ
เขาเรียกว่าการคำนวณการสันนิษฐานใช่ไหมอืมนั่นมันเป็นแบบนั้นอืม
ครับ ปู่คือว่าเมื่อวานสิให้แม่ครูฝันแม่ปู่
อากาฝันชิบเกตเนี่ยกับฝันจะก่อนเนี่ยเมื่อคู่ลืมเผาให้คนฟัง
ครับ
พ่อก็เลยกระตุ้นไง
ครับปู่
เมื่อคู่ฝันว่าเขาห้องบอกชิบเกิดว่ากัน
ครับ
บาดนี้ได้เบาได้ว่าโตเบาร่วงเบาเรื่อยใช่ไหม
ครับปู่
อืมปูนี่แกสมบัติใช้เกียรติมาก
ครับ
เอามาให้แม่ครู่อยู่บ้าน
ครับ
แม่ครูคำนวณดูแล้วนะคำนวณแล้วเมื่อคืนนี้ว่าลูกหลานหลายพอมันถือว่าคบกันเอาจังคือดีว่าว่าสั่งแบ่งให้เพิ่นผู้ละเท่าไหร่แม่ครู่ว่าให้พ่อเป็นผู้จัดการอืมแม่ครู่แบ่งบ่ถูกว่าสั่งอืมพ่อก็เลยมาปรึกษากับปู่นี่อืมเบ้ากันมันคือประชุมประชุมกันหกทุ่มครึ่งไว้เงิน
ทุ่มครึ่ง
เบ้าผ่านมึงหกทุ่มครึ่ง
บ่ผ่าน
มาประชุมกันเมื่อเช้านี้อีกแล้วเอาเว้ากันเป็นการปูรือลูกหลานมันหลายคนเลยอืมแบ่งแบ่งให้เขานั่งทุกคนให้มันได้ทุกคนมาครับปูรือว่าคอยว่าขั้นแบ่งหนึ่งมันไม่ได้หลายนี่มันตรงได้ปูละสิบหกว่าท่านว่าแต่ว่าสิบหกตื่นพอว่าอืมปูรือว่าสิบหกบาดนี้ปูจ่าได้ว่าเอาก็คือปะแต่ว่าสิบหกตื่นเพราะว่าสิบเจ็ดพอดี บ้านนี่เออ ปูนี่ก็เรียกว่าคลิปเกิดมันพ่อกันบ่นะคลิปเกิดพ่อบ่พ่อก็เอาเท่านั้นน่ะพ่อว่าจะคือเรื่อง
ครับปู่
แม่คู่กับว่าแบบแค่ปูอืมอ่ะเอาเท่านี้แหละว่ากันเนาะเออบ่คลิปพกกับคลิปเกิดเอามือแค่นี้เนาะ
สาธุสาธุ
อ่ามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกๆคนเจริญเจริญนะลูกนะ
ตัวนี้กดตัวใดเนี่ยมากดให้ในน้องน้องหญิงนี่คนละ <coughs> ครับสวัสดีครับแอดยิมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับเนาะช่วงวันที่สองครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของอ่าองค์ปู่ชีพขาวองค์ปู่ตาและก็แม่ครูหอมหวนเฮาครับที่สีประท่านโชคนะครับอ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยครับวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับอ่าปู่บอกอ่าขึ้นมาที่แรกนะครับปู่ก็บอกว่ามัดจำนางลำครับคนละเก้าสิบบาทครับยังบ่ไปใช้ไม่ใช้ยังตัวเก่าตัวเดิมคือเก่านะครับเนาะปู่ตาบอกว่าพอสิให้มัดจำนางลำคนละเก้าสิบบาทครับผมแล้วก็ปู่ตาครับยกมือนะครับยกมือครับให้โชคครับอยู่บนหอนะครับเนาะอาพอสิยกแม่ครู่เว้าบ่ได้เว้าบ่ชัดเจนเว้าบ่เสียงบ่ม่วนว่าซั่นพอเว้าเสียงบ่ม่วนพอสิยกมือให้เบิ่งนะครับยกข้างที่แรกครับคือยกนิ้วเดียวนะครับเนาะยกขึ้นนิ้วเดียวครับผมยกขึ้นนิ้วนึงปัดเทือที่สองครับปู่ยกขึ้นเจ็ดนิ้วครับผมยกขึ้นเจ็ดนิ้วปู่บอกว่าเอามาร่วมกันว่าซั่นอ่ามาร่วมกันแอดยิมก็ตีเป็นอ่าเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับเนาะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับก็มาตรงกับทะเบียนขั้นมาแดงพอดีครับผมแล้วก็ปู่ตาครับให้น้องไอนะครับงวดนี้ครับให้โชคน้องไอครับเจ็ดล้านอ่าเจ็ดล้านครับอาจจะเจ็ดล้านอาจจะเป็นศูนย์เจ็ดจังสี่ก็ได้ครับเจ็ดล้านครับผมศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับแต่ว่าปู่บอกว่าให้น้องไอเจ็ดล้านเจ็ดล้านปู่ก็เลยไปความจานนะครับนอกความจานครับมันก็จะเป็นหกล้านคือเก่าหรือว่าหกศูนย์ศูนย์หกคือเก่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกหรือว่าศูนย์หกหกหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหกจังสี่ครับเอากับพิจารณาเอาเพราะว่าปู่ก็พยายามบอกอยู่ครับอะไรก็ปู่ตาให้แอดยิมปู่ปู่บอกว่าแอดยิมคือได้หน่อยแท้ว่าซั่นคือลงหน่อยแท้ว่าซั่นว่าอ่าพอสิเติมให้ว่าซั่นอ่าพอสิเพิ่มให้ปู่เพิ่มให้คือสิบหกบาทครับปู่ตาเพิ่มให้สิบหกบาทเลยครับเด้อคำว่าสิบหกนี่อาจจะเป็นหนึ่งศูนย์หกก็ได้คำว่าสิบหกนะครับเนาะครับปู่ให้แอดยิมเติมให้แอดยิมสิบหกบาทครับปู่เติมให้แอดยิมสิบหกบาทแล้วก็ปู่บอกว่าให้น้องไอเจ็ดล้านแต่ว่าปู่แห่งไปขวมจานครับคำว่าเจ็ดล้านนี่ครับมันอาจจะเป็นไปขวมจานความจานก็เป็นหกอยู่แล้วนะครับเนาะอาจจะเป็นหกศูนย์ศูนย์หกก็ได้หรือว่าปู่ให้แอดยิมจังซี่สิบหกนี่ อาจจะสามตัวตรงๆครับพี่น้องครับหนึ่งศูนย์หกนะครับเนาะครับหรือว่าศูนย์หกหนึ่งหกครับผมแล้วก็ปู่ตาให้เสียเอกครับสิบเก้า ครับมันเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับอ่าปู่บอกว่าสิบเก้าเสียเอกหาซื้อไม่ได้ดอกอ่าสิบเก้าอาจจะเป็นหนึ่งศูนย์เก้าจังซี่ปู่เลยบอกว่าอ่า มุจักซับไปซับมาในยิงไอเอกท่านว่าอาจจะเป็นบอกเสียเอกซื้อหนึ่งศูนย์หกจังซี่ก็ได้นะครับเฮาก็พิจารณาเอาแล้วก็ปู่บอกว่า งวดนี้ หำส้นหำว่าซั่นว่าอ่าหำส้นหำเพราะว่าสองหำเด้ปลาหำครับพ่อหำอยู่อำเภอน้ำพองเนาะกับอ่า หำเฉลิมพลครับอ่าอันนี้พ่อหำเฉลิมพลครับมาร่วมกันอ่าจิ้มกระถามอยู่เอาปูอันแม่คู่กับกันได้กินเอาหำเอาไข่ปูบอกว่าเอาไข่มาร่วมกันไข่สองหน่วย ปูบอกว่ายิ้มกระถามปูว่ายิ้มกับขั้นได้กินได้ปูไข่แม่คู่กับขั้นได้กินขั้นได้กินแค่คน ปูก็บอกว่าให้ยิ้ม ไปบอกให้เฮียนต้มให้กินตัวสันว่าขันอยากสันว่าเอ้า ครับบ่เนี่ยได้อพี่น้องเด้อ ครับมันก็ทะเบียนทะเบียนคือกัน ครับสองศูนย์เจ็ดหนึ่งสิครับครับไข่เนาะครับมาร่วมกัน ครับแต่ว่าสองศูนย์ไอ้ไข่สองหน่วยในแอดยิมก็ได้กินอีหลีครับ เอฟ ซี ได้เบิ่งคลิปแล้วครับกลับไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยครับเด้อครับอ่าเพราะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหรือว่าหวยรัฐบาลไทยนะครับอ่ามันก็มีบนมีล่างอ่าครับผมเอากับพิจารณาเอาบ่แน่ครับอ่า อ่าขั้นมาแดงเนี่ยอาจจะมาบนมาล่างก็ได้หรือว่าทะเบียนของแอดยิมอ่าสิมาขาหนึ่งแล้วก็ของปูมาขาหนึ่งสิครับเฮากับพิจารณาเอาปูบอกปูบอกว่าเบรกคันของแอดยิมนี่ดีนะครับเด้อรถคันของแอดยิมนี่เบรกดีเบรกอยู่แล้วเฮากับพิจารณาเอาของเสี่ยเอกนี่ เบรกบ่อยู่ว่าซั่นว่าเออย่ำไปย่ำมาอยู่เฮากับพิจารณาเอานะครับเนาะครับสำหรับเลขความฝันของแม่ครู่ แม่ครู่ฝันได้สิบเจ็ดนะครับเด้อ ครับฝันว่าคนมาบอกห้องบอกสิบเจ็ด เอฟ ซี จำได้บ่เมื่อวานนี้ปู่บอกว่าสิให้แม่ครู่ฝันงวดนี้ครับแม่ครู่ฝันได้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับพี่น้องและก็เลขเสียจวนครับของเสียจวนเลขคำนวณหรือว่าเลขฝันของเสียจวนนะครับเนาะ เสียจวนฝันได้สี่สองครับว่ามีคนมาบอกสี่สองครับผม อ่าแต่ว่าปู่ตาเฮาสรุปให้ครับก็คือ สิบเจ็ด สิบหกครับผมสิบเจ็ด สิบหกนะครับเนาะหนึ่งเจ็ด หนึ่งหก อ่าแล้วก็เจ็ดศูนย์ครับแล้วก็หกศูนย์ครับประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ท่านใดได้เบิ่งแล้วครับก็คอยสุขๆมันๆครับสำหรับเลขความฝันของอ่า เอฟ ซี ที่มาถวายกองเงากับกับว่าเราก็ว่าเรามัก อ่าเจ็ดศูนย์กับสิบเจ็ดนี่แหละครับสองตัวสำหรับ เอฟ ซี อยู่กรุงเทพมหานครนะครับอ่าที่มาถวายน้ำผู้อยู่เศร้า แกก็บ่เคยซื้อเลขหลายเพิ่นก็บ่เคยซื้อเลขอ่าดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายตัวครับเพิ่นดึงใบสองใบเพิ่นก็ได้โชคแล้วว่าซั่นว่างวดนี้เพิ่นมักห้าเจ็ดศูนย์ ครับอ่ากับเก้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์ครับอ่าครับมักก็ตามกันว่ามักก็ผ่านครับทางช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ ครับสำหรับ <coughs> ความฝันของแม่ครู่ครับก็คือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับเด้ออ่าทะเบียนขั้นมาแดงกับสองศูนย์เจ็ดหนึ่งครับอ่าเพราะว่าจะเป็นไข่มดแดงก็อย่าลืมศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ครับอ่ามากระตามทะเบียนแอดยิมกับสี่หนึ่งศูนย์หก ครับผมเขาก็อย่าลืม ศูนย์หกหกศูนย์หนึ่งหกหกหนึ่งครับอ่าให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆน้ำกันทุกผู้ทุกคนครับแอดยิมสิมาสรุปตัวเลขอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเฝ้าลงไปลงคลิปครับเพราะว่าส่วนที่ไปลงคลิปส่วนอย่างใดเนาะครับเนาะมันก็ใช้เวลาโดนครับแอดยิมอยู่ประมาณห้าโมงครึ่งครับก็สิมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกทีนึงครับคันลงคลิปทันนี่ครับเด้อคันลงคลิปบ่ทันครับก็ ครับก็สรุปซ้ำนี่ละครับผมคันลงคลิปทันก็คือครับห้าโมงครึ่งพอกันอีกทีนึงเนาะครับเนาะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องกราบขอสวัสดีครับ